ครับผมสวัสดีครับผมพบกับช่อง Mon Channel Knowledge อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ม่อนมาอีกหนึ่งสวนนะครับผมที่เรานัดกันไว้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดสวนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าแต่ละสวนนี้จะมีต้นไม้ความสวยงามราคาการดูแลรักษาเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมม่อนมาที่สวนสวนหนึ่งเนี่ยครับนี่ครับเดี๋ยวม่อนจะให้ดูก่อนนะครับนี่คือ อ่าบอนกระดาษด่างนะครับแต่ผมยังไม่เห็นเจ้าของเลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ้าของคงออกมามั้งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองเรียกเขาก่อนเนาะ เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ยครับเนี่ยเจ้าของเนี่ย
ครับ
เออพี่พี่ผมถามอะไรหน่อยนะครับพี่พี่ไปอยู่อะไรตรงนู้นพี่ออกมาตรงนี้พี่ออกมาตรงนี้พี่พี่พี่อยู่อะไรตรงนู้น
ครับเป็นอะไรครับ
ออกมานี่ออกมานี่มานี่ผมมาถามหน่อยพอดีผมจะมาผมจะมาดูต้นไม้พี่แล้วทีเนี้ย
ว่า อ๋อ
ผมมาปุ๊บเจ้าคงเจ้าของไปไหนหมดเนี่ยถ้าเจ้าของไม่อยู่นี่เดี๋ยวผมไอ้ไอ้ขโมยต้นไม้ไปแล้วเนี่ย
ได้เลยครับเจ้าของไม่อยู่ครับ
เอาเอาเอาแสดงว่าผมขโมยได้ใช่ไหม
ครับถ้ายกได้ให้เลยครับ
เอาแล้วครับ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมถามก่อนที่ใครครับเนี่ย
ครับ ผมเจ้าของนี่แหละครับ
อ้าวตายโป๊ะแตกกู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนใครครับผม
ผมชื่อเจตครับ ชื่อเจต
พี่พี่เจต
ครับผม
อ่ะเป็นเจ้าของอยู่ที่
ไอ้บ้านสวนนครสวรรค์ครับสวนต้นไม้นครสวรรค์
บ้านสวนนครสวรรค์ มีชื่อเพจมีชื่ออะไรไหมครับเนี่ยสวนเนี่ย
ยังครับยังครับตอนนี้
ยังใช่ไหมครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับผมม่อนมาที่ สวนพี่เจตนะครับผมได้ข่าวมาว่าพี่เจตเนี่ยมีต้นไม้เนี่ยค่อนข้างตัวเทพหลายตัวเลย
ครับพอได้ครับ
มีทั้งอะโลคาเซียและโคโลคาเซีย
ครับผม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่เราเห็นมาเลยคือเขาจะมีบอนเก่าด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมช่อง Mon Channel Knowledge ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับเดี๋ยวม่อนจะพามาชมนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆตัวเลยวันนี้อุ้ยขอโทษ
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเสียเสียค่าปรับได้
<laughs> ขอโทษครับ เดี๋ยววันนี้ม่อนจะขอพี่เจตพาเดินดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่ในณปัจจุบันนี้
<laughs> ครับผม
นะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในสวนเขาเลยครับผม
ครับผม
มามานี่นะครับนี่คือนี่คืออะไรครับพี่
นี่ครับ อ่าจะเป็นตรงนี้จะเป็นบอนสีครับผม
บอนสี่แล้วครับผม
ครับ
เอฟ ซี ครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญเข้ามาดู ข้างในนิดนึงครับอันนี้คือมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยมีมีพันธุ์อะไรบ้างเอ่ย
ก็ โอ้โหก็จะเป็นพวกอันนี้ก็บอนหลักๆมันก็จะมีไม่ค่อยเยอะขายไปหมดแล้ว
อืม อ๋อ
<laughs> ก็จะเป็น
ไม่ ไม่เก็บเอาไว้มั่งเลยขายอย่างเดียวเลย
เราเราต้องการตังค์ครับ
อ๋อเราก็
<laughs> มันก็จะเหลือพวกบอนไม่เทพเท่าไหร่ก็จะมีพวก
พูดพูดซะเราต้องการตังค์แม่
พวกวังทองพวกสีปาดหนังไหมชายชน
อ่า อ่าอืม
จังหวัดศรีสะเกษครับมันก็จะพอเหลืออยู่
อืม ช่วงสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมแล้วช่วงอ่าบอลราคามันตกนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่ใช่มัน
แต่เราถ้าเราไม่ขายเราก็เอาเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับเราก็เลี้ยงไป
รอจังหวะ นั่นแหละครับผมวิธีการดูแลมีอะไรบ้างครับผมในในรูปแบบนี้คือ
ครับ ง่ายครับเราทำตู้อย่างนี้เสร็จเราก็
เหมือนเหมือนเหมือนตู้อบ
เลี้ยง ครับผม
เหมือนตู้อบเนาะ
ครับก็เลี้ยงธรรมดาเลยไม่ต้องไปรดน้ำด้วยสบาย
เออ เลี้ยงธรรมดา มีวิธีแนะนำไหมครับกับสภาพอากาศณ ปัจจุบันนี้
บอนบอนค่อนข้างจะสู้ได้นะ
สู้ได้เหรอครับ
ครับก็จะมีหน้าหนาวที่ว่าจะ drop หน่อย
อืม
ครับแต่ว่ามันก็ปกติเราขอให้มีอย่างนี้มันจะ
อ๋อ
ยังไงค่อนข้างจะทรงตัวอยู่ได้
ตรงตัวอยู่ใช่ไหมครับเออ
ครับโตไว
นำเสนอต่อไปเลยครับ คืออะไรครับผม
ครับ อ่าจะเป็น
มา ขอชมเลยวันนี้ขอลุยสวนเลย ขอชมเลย
เป็นพวกไม้ด่างดีกว่า
อืม
ครับไม้ด่างก็จะมี นี่ครับ
ตระกูลนี่ เอฟ ซี ครับผม มาดูใกล้ๆเลยครับนี่คือ
นี่เขาเรียกจะเป็น
นี่คืออะไรครับ
โมจิโต้เงินไหลมาโมจิโต้ครับ
โมจิโต้
ครับ
แต่เป็นเงินไหนมา
ครับถ้าอย่างบ้านเราเขาก็เรียกเงินไหลมา
อือหือ
ครับ
ถ้าฟอร์มนี้ครับพี่เจ ฟอร์มนี้ราคา
ถ้าถ้าเป็นอย่างฟอร์มนี้
อืม
ยกนี้ ก็น่าจะหกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพันใช่ไหม
แต่แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ได้นะ
เมื่อก่อนไม่ได้
<laughs> เมื่อก่อนเนี่ย
ตามกระแส ตามกระแส
ถ้าอย่างนี้นี่ต้องมีสองหมื่น up ครับเพราะว่าตอนที่ซื้อมาใบสามพัน
ใช่ครับ ถูกต้อง เพราะว่าส่วนมากนี่เราคิดเราคิดเป็นใบเนาะใช่ไหมฮะถ้าจัดฟอร์มเนี่ยก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือราคาก็บวกกันไป
ใบละ ใช่ครับ ครับ แต่อย่างก้านส้มอย่างเงี้ยถ้าฟอร์มใหญ่ๆก็
อือฮึ
ก็หลายตังค์แต่ถ้าเป็นด่างก็เป็นแสน
อืม ถ้าเป็นด่างก็เป็นแสน
<laughs> แต่ ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อด่าง
รอสักพักหนึง
<laughs> ครับ
ตัวไหนต่อไปครับ อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอตัวนี้
อันนี้
คือคือตัวนี้คือ
มอนสเตล่าครับ
มอนสเตล่านะครับผม
อัลโบ
อือหือ
เนี่ยครับ ตอนนี้ก็หกเจ็ดพัน
เดี๋ยวผมขอจับหน่อยครับเพราะว่าเออผมไม่เคยจับครับผม
ครับฟอร์มเนี้ย ครับเนี่ยครับด่างสวยๆ
อ่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม
ถ้าตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพัน
แต่ถ้ากระแส peak ก็เป็นหมื่นเหมือนกัน
เป็นมือเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ครับผม
โอ้โห มอนสเตล่าด่าง
ครับอัลโบด่าง
อัลโบด่าง
แต่ถ้าเป็นมิ้นก็ยังเป็นแสนอีกเลยครับ <laughs> มิ้นหินอ่อนพวกนี้ก็
ก็เป็นอีก เอ๊ะมันจะมีแบบกายบ้างไหม จากสีขาวนี่จะมีกายบ้างไหม
เรา ก็เราต้องหวังลุ้นนะ
อ๋อ
อีพีนะครับ มันจะมองมองไม่ถนัดต้อง
อีพี
มุมสวยๆหน่อย
อ่า นั่นเดี๋ยว
อ่าเนี่ยเนี่ยอีพี อีพีอันนี้ยังไม่แปลงร่าง ต้องเรียกดีๆนะอีพีนะ <laughs> นี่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 
อ่า
อันนี้ยังไม่แปลงร่าง
นี่ โอ้โห
ครับนู่นนู่นนู่นถ้าแปลงร่างจะมาทางนี้
อืม ถ้าแปลงร่างนี่จะเป็นฉีกฉีกออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใบฉีกเหมือนมอนเตล่า
โอ้โห
ก็จะเท่กว่า
อืม สุดยอด
เนี่ยเนี่ย
นี่ครับเอฟ
เนี่ย
ซี ครับ ดูความสวยงามดู
อ่าจับดู ตัวนี้ขายเป็นใบเหมือนกัน
ขายเป็นใบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
อือหือ
ก็ถ้าฉีกอย่างนี้ก็ใบละเมื่อก่อนก็แพงถ้าฉีกนี้ใบเป็นพันนะ
อื ม
แต่ถ้าตอนนี้ก็ขายห้าร้อยเราก็ขายแต่ยังไม่ตัดยังยังยังไม่อยากขายมันสวยดิเท่ดิ
อืมแต่ยังไม่ตัด มันสวยใช่ครับเผลอๆดีไม่ดีอาจจะเลื้อยขึ้นบ้าน
ใช่ใช่แล้วปล่อยไปเลยไง
คือเลื้อยขึ้นบ้านคุณไปเลยเนี่ยดูดูแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ก็กะ
<laughs> มันสวยงามมากเลย
กะให้มันเป็นอย่างนั้นมันรอดิ
<laughs> แต่รอรอ
ครับ
มาตัวต่อไปครับมา
อันนี้เอาแบบของเด็ดๆไปเลยดีกว่าเออของแรงๆไปเลยอย่างนั้น
อ่ะของเด็ดๆเลยใช่ไหม แบบเห็นแล้วหนาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ
นี่ครับนำเสนอเลยโอกินาว่า
นี่คือ อือหือ
โอกินาว่าครับ
โอกินาว่านะครับ
ครับผม
นี่ต้นต้นนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ทำมาก่อน ต้นนี้ประมาณหกหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่า
ครับ
อืม
ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ต้นนี้แสน
ถูกเนาะ
เป็นแสน
แล้วด้วยกระแสตอนนี้ด้วยเนาะเหมือนว่าแบบ
ครับ
คือตกลงมาเยอะค่อนข้างเยอะมากเลย
ครับครับแต่ก็ยังพอพอได้
อันนี้ พอได้ อันนี้จะเป็นด่างขาว
ครับ ครับด่างขาว
ด่างขาว นะครับผม
เนี่ยครับสวยๆเนี่ย อันนี้รอตัดเหมือนกัน
รอตัด
ครับรอ
วันไหนครับเนี่ย
น่าจะอีกประมาณสักครึ่งเดือน
คร่าวๆ อีกครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนใครสนใจเนี่ยติดต่อคุณเจ
ครับ ครึ่งเดือนติดต่อได้เลยนะครับ
ติดต่อคุณเจโอเค
ติดต่อก่อนได้เลือกก่อนนะ
นั่นแน่ นั่นแน่ติดต่อก่อนได้เลือกก่อนนะครับผมอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เบคโคลอนครับเพิ่งเพิ่งได้มา
แบล็คโคลอน อ๋อเพิ่งได้มาเหรอครับ
ครับจริงๆก็ฮิตนานแล้วแต่เราเพิ่งเพิ่งจะเก็บ
อืม ใช่ใช่ใช่ครับก็ใจกันเลย
ครับ
โอ้โหและอันนี้คือ
ก็ อันนี้ เขาเรียก dragon นะ Black Dragon
Dragon Black Dragon ละครับ
ครับถ้าด่างๆก็แรงหน่อย
โอ้
ยังยังไม่ได้ซื้อเข้า
ยังเลย จังหวะนิดนึงครับ
<laughs> มันมันโตช้า
นิดนึงใช่ใช่ใช่มันโตช้าเพราะว่าเลี้ยงพวกนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับผมใช้เวลานิดนึง
ใช่ใช่ ฟอร์มขนาดนี้ใช้เป็นปี
ใช้เป็นปีใช่ไหม
ครับ ผลเลยนะยิ่งด่างยิ่งด่างก็ยิ่งช้า
อืม ใช่ไหม
ครับ
สุดยอด
แต่ถ้าเศรษฐีวินสันด่างเนี่ยพอได้
นี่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  เอฟ ซี ครับผม
<laughs> เนี่ยเศรษฐีวินสัน
เขามีเศรษฐีวินสันด่างด้วยนี่
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
นี่ดูนี่โอ้โห
อาอาจจะด่างไม่จัดนะ
อืม
<laughs> แต่มันเลี้ยงง่ายดิ
แต่แต่เลี้ยงง่ายแต่เลี้ยงง่าย
ครับด่างจัดใบชอบเสีย
ใช่ใช่
แต่พวกนี้วนอยู่แล้ว
มีถ้าถ้ามีคนสนใจนี่ปล่อยไหมครับเนี่ย
ปล่อยครับปล่อย
เท่าเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เอาไม่แพงครับพันนิดๆก็ไปแล้ว
พันนิดนิดก็ไปแล้ว
ครับ
เศรษฐีวินสัน
ครับใครอยากเป็นเศรษฐีก็ได้
สนใจ สน
แต่แต่ถ้าจริงๆเมื่อก่อนก็แรงทุกตัว
อือหือ
ขายกันเป็นข้อข้อละ
ใช่ อะโลคาเซียโคโลคาเซียเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เลี้ยงปกตินะพวกนี้เลี้ยงง่ายขอให้มีสแลนมีอะไรพวกเนี้ย
อ๋อที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับการฟ้ากันฝนเนาะสแลนนี่ประมาณ
ครับครับ ใช่ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมครับหรือว่า
อันนี้แปดสิบ
แปดสิบ เลยใช่ไหมครับอืมอุณหภูมิก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าพื้นพื้นพื้นเพที่จังหวัดนครสวรรค์นี่ถือว่าค่อนข้างแบบหนาวก็ได้ร้อนก็ได้เนาะ
ครับแปดสิบ ใช่ ใช่ใช่
มันก็เลยง่ายหน่อยนิดนึง
แล้วก็รดน้ำแค่อ่าเขาเรียกอะไรนะ
อือฮึ
ชุ่มแต่ไม่ต้องไม่ต้องเปียกพวกนี้ชอบชอบชุ่มชุ่มชื้นชื้นแต่ไม่ต้องแฉะอะไรเนี่ย
อือฮึ ใช่ ใช่แต่ไม่ต้องแฉะอะไรมากมาย
มันก็จะปกติก็ไม้ก็จะก็อย่างที่เห็นนะไม้ก็ ก็ดีนะ
ก็ดี ก็ดีก็ดีเนาะ
ครับ
โอเคมาวันนี้นะครับผมมามาเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณเจตมากเลยนะครับผมที่วันนี้นะครับเปิดบ้านนะครับให้เราดูนะครับที่สวนเจตนะครับมีชื่อสวนไหมครับผม
ครับผม ก็นี่แหละสวนเจดขอนหวันบึงน้ำใส
บึงน้ำใสเลยถ้าเราจะติดต่อคุณเจตติดต่อที่ทางไหนดีครับผม
ครับ ก็มีทั้ง Facebook แล้วก็เบอร์โทร
อ่ะ บอกเลยครับผม
ถ้า Facebook ก็เจดเมทัลแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าหกสามเก้าสองหนึ่ง
อ่า โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยว
อุตส่าห์มาเดินเนี่ยเงินไหลมาชมพูเดี๋ยวแจกให้เล่นๆ
โอ้โหดูสินะดูดูดู
เอา <laughs>
เออถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรติยศหน่อยครับผมนี่โอเคสวยงามมากแล้วครับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณเจตมากเลยนะครับผมที่วันนี้เปิดบ้านให้เราได้มาชมนะครับให้
ครับ ครับผม ครับ
Mon Channel Knowledge ช่องแห่งการเรียนรู้ได้มาเรียนรู้ได้มาดูวิธีว่าเขาทำยังไงนะครับและมีต้นไม้ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับอย่าลืมนะครับติดตามกด
ครับ ใช่
subscribe กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งกิ้งก้างกดให้หมดเลยครับมีอะไรกดให้หมดเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ไปก่อนครับ